สบายดีทุกคน สบายดีกันตอนสวยเด้อ มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องบอมเนาะ คือน้องบอมมาที่คิวรถเด้อ ตอนนี้ก็คือมาฮับคนสำคัญเนาะ คนสำคัญเพิ่นก็มาจากแดนไกลเนาะทุกคน ต้องแม่นไผอันก็ต้องรอติดตามเบิ่งเด้อ เพราะว่าตอนนี้น้องบอมมาฮับเพิ่นเนาะ แล้วก็คือหลังจากที่หลานชายเฮาได้ เอื้อยของน้องบอมเนาะ เอื้อยจาเนาะ หลังจากที่เอื้อยจาได้เกิดลูกออกมาทุกคน โอ้ย ได้มีหลานชายตัวน้อยเข้ามาในชีวิต ก็เฮ็ดให้ครอบครัวของเฮามีสีสันขึ้นเนาะ ได้หัวเราะตลอดทุกคน ตอนนี้มีความสุขหลายเนาะ ตอนนี้ก็สิพาทุกคนไปฮับเอาคนสำคัญ ตอนนี้เพิ่นมาฮอดแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาไปฮับเอาเพิ่นเลยเนาะทุกคน นี่ทุกคน ตอนนี้เพิ่นก็ได้โทรหาเฮา ตอนแต่เฮาบ่ฮับเนาะ คือน่าจะเพิ่นเห็นแล้วแหละ นี่ๆๆๆ นุ่งเสื้อแดงค่ะนี่ทุกคน สบายดี มาฮอดแต่ດົນລະຫວາ?
สบายดี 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 FC ทุกคนเด้อ
ตอนนี้รู้สึกว่าแม่อำ รู้สึกว่าเพิ่นคือว่ายิ้มตลอดเวลาเนาะทุกคน
เพราะว่าได้หลานแล้ว
รู้สึกว่า
ได้
ว่าแต่เห็นหน้าแล้วยิ้มอยู่เนาะ อ่ะ เครื่องอีแม่มีอันหยังแน่ ตอนนี้มาฮับเอาแม่อำเนาะ โอ้ เอาเครื่องมาต้อน โอ้โห
ปลาดุกก็ตาย
แม่ อันนี้แม่นของเฮาว่ะ
เออ
ป้า แม่อำเอาหน่อกับมะม่วงมาต้อนพี่น้องเอ้ย
ปลาดุกตาย
เออ ฮ้อนเด้ มันฮ้อนเด้ อันเป่าเครื่องให้กระเป๋าเครื่องอีแม่ว่ะ อ่ะ ทุกคน เดี๋ยวน้องบอมกะสิพาแม่กลับห้องก่อนเนาะ สิพาแม่ไปกินข้าวกินน้ำอาบน้ำอาบในก่อนเนาะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ห้องเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้กะสิเก็บเครื่องหิ้วไปช่วยแม่อำก่อนเนาะ แนวเบิ่งก่อนได้ แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่หั่น แม่นบ่ แม่นบ่หั่น แม่นบ่ นี่ เพิ่นน่ะ อาการของเพิ่น เด็ดว่าแต่ยิ่งมาแต่ทางหุ่น
มาชมหลาน
นี่เนาะ อาการของ
ตาย ตาย ตาย
กายหน้าเลยพ่อตู้ ทุกคน เบิ่งสีหน้าของแม่อำ ยิ้มไม่หุบเลย เอ้า อุ้มเอาหลานเธอนะ
ผู้หาผู้มีเด้อ
มอบส่งกระเป๋าให้หมดเลยนะ
ก่อนอื่นเจ้าเซ็ตก่อน
หุ่นหาเจ้า
เดี๋ยวนี้บ่มีไผเฮ็ดเป็น
<laughs>
พุ่นน่ะ เสี่ยวเดียวเพิ่นได้บอกพุ่นน่ะ เสี่ยวเดียว
เสี่ยวเดียว
ไอ้นั่นนี่ เสี่ยวเดียวกับอันนี้ เสี่ยวเดียว ว่าแต่แม่ตู้มาแล้ว อันฮ้องเพลงสู่ฟังโลด
โอ้แหง อีตู้ฮู้แล้วลูกหลา อีตู้ฮู้ละ
ตู้หมาเด้
เออ โอ้ย
สู้ บ่ให้นะ
ไอ้นั่นบ่สนใจ
เสี่ยว
เสี่ยวให้เลยเด้ร้องเพลงชวนเสี่ยว
ขนาดนี้ให้ในบ่ให้เว้าบ่ให้เว้าบ่ดัง
โอ้ยแพงแพงลูก
ไม่เท่ามาถามไม่เท่าไม่เท่ามาหาแล้ว
แพ งอีตู้มาแล้วลูกอีตู้มาแล้วแพง
พี่โว้ย
เป็นหยังเด้อ
เขาเป็นหมาหัวเน่าละ
ล่าสุดเป็นมาหัวเนาเป็นมาปวกกระป๋องตอนใดบ่ฮู้เมื่อ
เบิ่งทุกคนจะ จะเจียสิให้เบิ่งเด้อคุณนะทุกคนรู้ไหม ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนน้องยูกลายเป็นหมาหัวเน่าอุ้ย แม่จะปี้แต่สั้นแม่ เฮ็ดเค็งๆ
บ่ได้เอ็ดเถอะผู้เพิ่นแฮ่งชำนาญกว่าตัวเองอีกเองก็มาเว้าให้เพิ่นอีกได้
หลังจากที่น้องบอมไปรับเอาแม่เนาะแล้วก็พาแม่มาอาบน้ำอาบในกินข้าวกินน้ำเฮ็ดธุระส่วนตัวของเพิ่นหั้นน่ะเนาะแล้วก็จั่งพาเพิ่นมาทุกคน อันตอนนี้พาเพิ่นมาขึ้นรถมาแล้วยิ่งแควอยู่บ่ฮู้เซาพี่น้องก็โทรมาหาเพิ่นตลอดเลยเนาะโอ๊ยแม่เพิ่นจะโทรมาเนาะบ่รับ <laughs> บ่รับ
แห้งแย่เห็นได้
ฟ้าวมาหาหลานติ
แข็ง
คุณตอนนี้ได้ยินแต่เสียงลาวเนาะตอนนี้คือน้องบอม
ตอนทำอิดมิดแต่บ่นี้บ่ได้ยินเสียงไผได้แม่อำมาแล้วโอ้โหเสียงโพดกว่าหมู่
อีตู้ฮักเห็นแล
ทุกค้นอันพ่อกิบ่ได้มาเด้อพ่อกิหันแม่นคาเฝ้าเฮือนเนาะเพราะว่าเออจาหันปกติแม่นอันหมอหันนัดวันที่20ปลายของเดือนนี้เนาะแต่ว่าเออจาหันเกิดก่อน
ว ตู้ฮักแข็งละ
ละพ่อหันต้องได้เมียนเครื่องเฮือนเนาะเพราะว่าอีก 2-3 มื้อบ่แล้ว
พี่จ๋าจะไปกำอยู่บ้าน
แม่นแล้วก็เลยว่าพ่อต้องได้เกียมเครื่องอยู่เฮือนพุ่นต้องได้เฮ็ดอันเตาไฟต้องได้เมียนเครื่องอยู่เฮือนครัวแล้วเนาะ
แม่น
แล้วให้แม่หันส่งตัวแทนมาเบิ่งเพิ่นยิ้มบ่ฮู้ว่าซั่น
มิด
คันว่าพ่อมีโทรศัพท์สัมผัสนะทุกคนก็อยากโทรให้พ่อเบิ่งเนาะ
พ่อโทรมาตลอดทุกชั่วโมงทุกเวลา
แต่ว่าเพิ่นบ่เห็นหน้า
พ่อบ่มีโทรศัพท์
เพิ่นโทรบ่เห็นหน้าเพิ่นโทรศัพท์บีบปุ่มเนาะ
เพิ่นก็ยังโทรมาตลอดบีบปุ่มมันบ่แม่ คันมีไอ้อันคันมีโทรศัพท์สัมผัสบ่คือว่ามิดแล้วบ่ตาย เฮ็ดไห้สู่กี้อยู่
เอา ก็จังว่าเซารับอันให้ตอนรับอันแม่ตู้เซา
เออบ่ซะเครียดไปตู้นานมาโพด
ตู้อำกับ
มันก็หลัก เอาเลี่ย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 ให้มันอ่อนกัน
เอาขึ้นเบิ่งได้ไหม
เป็นตู้ตั้ง
เอาก็ข้อขึ้นเบิ่งหนึ่ง
ต้มต้มมัน
ทางนี้เป็นหมาหัวเน่า อยากเบิ่งเขาก็บ่สนใจ
ตอนนี้ก็มัดแขนให้หลานน้อยเนาะ ท่องมนต์อยู่ในใจเด้อทุกคนเด้อ
ທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເບິ່ງຫຼານໄປໄດ້ສັກພັກເນາະ ເອົາແມ່ອຳມາສົ່ງເບິ່ງຫຼານ ແມ່ອຳກໍຊົມວ່າຊັ້ນ ດີໃຈແຮງເນາະ. ແລ້ວບັດນີ້ເຮົາກໍຊິກັບແລ້ວ ເພາະວ່າເຮົາຊິໄປເອົາຂອງກິນກັບມາໃຫ້ເພິ່ນເນາະ.
ແຕ່ງຢູ່ແຕ່ງກິນ.
ແມ່ນ ແຕ່ງຢູ່ແຕ່ງກິນ.
ໄປຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງເຂົ້າມາໃຫ້ເພິ່ນ.
ແມ່ນ ເຮົາຊິໄປຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງ ຊື້ຂອງກິນມາໃຫ້ເພິ່ນເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວນ້ອງບອມນ້ອງຢູກໍຊິກັບເນາະທຸກຄົນ ໃຫ້ແມ່ເຝົ້າ ເຝົ້າຖ້າເນາະ.
ໃຫ້ແມ່ກັບລູກ ລູກວ່າຊັ້ນ ແມ່ກັບພໍ່ຂອງທ້າວເພິ່ນເຝົ້າ.
ໄປ ດຽວເຮົາກໍຊິຂໍຕົວເມືອກ່ອນເດີທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກໍຄືປ່ຽນດຽວສະຫຼັບກັນເບິ່ງພີ່ສາວເນາະ ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອອກໂຮງພະຍາບານເນາະ ໜ້າຈະແມ່ນມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະ.
ຄາດເດົາວ່າ
ຄາດເດົາວ່າເນາະ ຄາດເດົາວ່າມື້ອື່ນຢູ່ນຳ. ດຽວກໍຕອນນີ້ກໍຊິອອກໄປເອົາປີ້ລົດລະ ເອີຍ ອອກໄປເອົາລົດຈັກ. <laughs> ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ນ້ອງຢູກໍກັບມາຮອດຫ້ອງແລ້ວເດີເນາະ. ກັບມາແລ້ວ ນ້ອງຢູກໍມາໜຶ້ງເຂົ້າແຕ່ງກິນ. ດຽວມາເບິ່ງກັນວ່ານ້ອງຢູແຕ່ງຫຍັງໄປໃຫ້ພີ່ສາວເນາະ. ສຳລັບຄົນຖືພາເທົ່ານັ້ນທີ່ຈະເຂົ້າໃຈວ່າເມນູນີ້ແຊບສຸດເລີຍ. <laughs> ນີ້ຂອງກິນສຳລັບຄ່ຳຄືນນີ້ເນາະ. ແມ່ຫັ້ນເຮັດຂອງກິນມາແຕ່ບ້ານເນາະທຸກຄົນ. ແມ່ຫັ້ນເຮັດຊີ້ນແຫ້ງກັບໄສ້ອົ່ວເນາະ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນຂອງແມ່ມານເນາະ ຂອງແມ່ມານຈະນີ້ທຸກຄົນ <laughs> ແກງຈືດຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຈືດຫຼາຍຍັງບໍ່ພໍໄດ໋ ແຖມເກືອໃສ່ອີກນຳເນາະ. ບໍ່ເອົາອີ່ຫຍັງໃສ່ເລີຍ ໝາກເຜັດກໍບໍ່ໃສ່ ແປ້ງນົວກໍບໍ່ໃສ່ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນວ່າໃຫ້ກິນແບບອັນຈືດໆໄປກ່ອນເນາະ. ກໍມີໄສ້ອິ້ວນີ້ທ່ານໝໍກໍຍັງບໍ່ຢາກໃຫ້ກິນຊະນະ. ໝູຝອຍກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ກິນວ່າເດ້. ໂອ້ຍ ອັນດຽວກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ກິນ ກໍຊິແຂງແຮງຢູ່ບໍ່ທ່ານໝໍເອີຍ. ຕົ້ມຜັກ ກິນເຂົ້າກັບບາຍເກືອກໍພັດບໍ່ໄດ້ອີກ ເຄັມ. ນີ້ເນາະ ຊິແກງຜັກເນາະທຸກຄົນ. ຜັກ ເຄື່ອງປຸງຂອງເຮົານີ້ພິເສດໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ ນ້ອງຢູໃສ່ນ້ຳລ້າ. <laughs> ເອົາເກືອໃສ່ກ່ອນເດີເນາະທຸກຄົນ ເກືອໃສ່ກ່ອນ ພໍໃຫ້ມີລົດຊາດໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ເຮົາເອົາເກືອໃສ່ໄປສ່ຳນີ້ເນາະ ໃສ່ຫຼາຍກໍຊິເຄັມເນາະທຸກຄົນ ໃສ່ພໍໃຫ້ມີລົດຊາດ. ອັນນີ້ຄືອາຫານສຳລັບຄົນເກີດລູກໃໝ່ເດີເນາະ. ນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ໄປ ດຽວນ້ອງຢູຊິກຽມເຄື່ອງອັນນີ້ກ່ອນເນາະ ແລ້ວກໍເຫາະກັນໄປໃຫ້ແມ່ ຫຼືໄປເອົາຂອງກິນໃຫ້ອ້າຍໃຫ້ເອື້ອຍກິນຢູ່ພຸ້ນເນາະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາຊິຮອດ 8 ໂມງແລ້ວເນາະ ຊິຮອດ 8 ໂມງແລ້ວ ເພາະວ່າຕອນມາລົດຕິດແຮງທຸກຄົນ ຕິດເປັນແຖວຢູ່ເລີຍ. ໄປ ດຽວເຮົາກໍຊິແກງຜັກນີ້ກ່ອນເດີທຸກຄົນ ແລ້ວເຈີກັນອີກທີໜຶ່ງເນາະ.
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเป็นไผอันนี้นะ
มาหาร้าน
อ๋อ
แม่
ว่าเบิ่งสภาพ
หลานคอยเกิดไหม
คุณนะ เอาซาดมาปั่นตอนนั้นผ้าไฟโอ้ยผ้าไฟแดงมาสั่น <laughs> ตอนนั้นขี่มาจอดอยู่ไฟแดงอะเนาะ
เอาความจริงมาพูดเล่น
เขา บ่ได้ผ้าลงว่าสิอันแบบหาว่าสิจอดอยู่กลางทางจอดอยู่ไฟแดงอะนะคนเลี้ยวเบิ่งเอาแท้เอาว่าเขาก็สิว่าเอาซาดไปเฮ็ดหยังสองคนนี้
เอาซาดมาปูออกดาวเขา
แล้ว สิ่งที่น้องบอมเอามาเนาะคือ
อันว่าเข้าดาวกับที่พอแขนเด้แล้วแม่เข้าดาว
เออ เอาซาดมาเอาตั้งมาเนาะ ก็คือพี่สาวเตี้ยเนาะก็ได้เอาตั้งมา <laughs> พี่สาวปีน
ตอนนี้เราอันมาฮอดห้องหมอเลยเด้อทุกคน
แมน คือว่ามันมืดเนาะ
เบื้องเกลือก็เป็นมาลุงตูเตียงเบื้องทางที่แจงนะ
อืม
แจงบ่
บอทางนี้แจงก่อน
เนาะไปเดี๋ยวขึ้นไปอันห้องหมอกันเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวดู
เดี๋ยวเราขึ้นไปห้องหมอกันเลยเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ เพื่อนก็น่าจะหิวข้าวแล้วแหละเพราะว่า <laughs> มันรถติดแหงติดแท้ติดว่าทุกคนเฮ็ดให้เฮามาโดนเติบ
ในที่สุดเราก็ฮอดแล้ว สวยแด้พุ่นน่ะ
แม่นเอา ตัวนั้นขึ้นเอาตัว
ไม่เอาเครื่องมา
ดวงตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวสิมาเล่าอันนึงให้ฟังทุกคนอยากหัวแหงขึ้นมาเมื่อกี้นะ
เบิ่งอีตู้เบิ่งลูกลากขี้ป่ะ
ทุกคน <laughs> ตอนนี้หลานของน้องแฟดนี่
เหี่ยวป่ะเหี่ยวป่ะ
โอ้ยชิด
อัน
คือแม่มัน
เพิ่นเป็นนักฮ้องเนาะ
จ้ะ
เพิ่นฮ้องเพลงมาแล้วเพิ่นก็ฮ้องเพลงสู่น้าสาวฟังโลด
คนไทยคือมันเลยคือแม่มัน สุดยาว
นี่มิดแล้วเพิ่นว่านะ
ห้องเพลงม่วนน่ะ
ฮ้องเพลงเมื่อกี้เมื่อยฮ้องแล้วก็มิดบัดนี้นะ
บ่มีคนเอาทิปเธอ
<laughs> เอาติปให้หลานแน่หลานฮ้องเพลงม่วนได้เพิ่นว่านะ
มันเป็นอะไร
ตอนนี้แม่ก็เริ่มกินข้าวแล้วเนาะเฮาก็สิลิ้นนำหลานบึดหนึ่งก่อนเนาะทุกคนลิ้นนำหลานประมาณ9 โมงนี่แหละเพราะว่าคอกรถหั้นนะเพิ่นปิดเนาะเพิ่นปิด9 โมง เพิ่นปิด9 โมงแล้วเฮาก็เลยว่าสิไป เอารถออกก่อนเพราะว่าเพิ่นว่าคันว่ากาย9 โมงหั้นคอกรถสิปิดเนาะเฮาก็เลยว่าสิได้เมือเนาะทุกคนจักหน่อยก่อนเนาะแต่ก็ยังอยากเล่นนำหลานอยู่หั้นแหละ
หลังคลอดมันต้องปั้นอยู่แล้วคันบ่ปั้นนี่เลือดมันมดลูกเขาลอย
อ้ายนี่ฮ้องนักฮ้องอ้ายนี่นะ บัดอ้ายนั้นสายนอนอ้ายนั้นนะ <laughs> นอนอยู่ตลอดเลยอ้ายนั้นนะ อ้ายนี่หั้นเนาะ อันผ้าอันตูมโตเพิ่นนั้นได้แปรง4-5เทื่ออยู่ตลอด อ้ายนั้นหั้นนอนคาเดียวมิดจิลีเลย <laughs> เกือบบ่ได้ยินเสียงไห้
ล่าสุดยิงกันเอารถออกให้น้องอยู่งามเกินต้านสถานหัวใจเพิ่นจนว่าเพิ่นบ่อยากเอารถออกให้ <laughs> 0111 อ่ะ
ไอ้หลอด
ยัง
ตั้งโทรศัพท์นั้นเลย
แม่นเด้อ จักบ่เขาเจอ ไปทุกคนตอนนี้เราก็หลังจากที่เราเบิ่งหลานเราแล้วก็สิพากันกลับเนาะเพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาสิฮอด10 โมงแล้วยานเพิ่นปิดคอกรถ
แม่น9 โมงปลายสิฮอด 10โมงแล้ว10โมงเพิ่นจะปิดอันฮะอันเฮา รถเนาะเฮาก็เลยต้องได้เอ้ยเว้าแบบไฮโซอย่างหนึงดีไหมเฮารถ
ออกรถ ภาษาลาวซะ โกอินเตอร์
<laughs> เพิ่นก็จะปิดเนาะเฮาก็เลยต้องเมื่อตอน9โมง9โมงปลายเพราะอีกอย่างมันก็ดึกแดดอยู่เฮาพากันกลับสองคน
ทางเฮามา ทางเฮามันเปรี้ยวแด่
ฮะต้องอยู่
ทางเฮาอยู่หั้นน่ะมันเปรี้ยว มันบ่มีไฟแล้วก็คนเที่ยวน้อย
เออแม่น แม่น
ก็เลยว่าสิได้กลับไวมื้อนะ
แม่น
มื้อวานนี้มาดึกได้ก็ย้อนว่าเอาอันเพิ่นอยู่ข้างห้องมานำเนาะ
แม่น
ไป
ไปทุกคน
ทุกคนตอนนี้น้องยูก็กลับมาฮอดห้องแล้วเด้อเนาะกลับมาแล้วก็คือแบบหิวข้าว <laughs> เราก็เลยมาต้มมาม่ากินเนาะนี่มาเด้อทุกคนมากินข้าวนำกันในรอบดึกเนาะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนสักทีไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะ ฟ้าคงลิขิตให้เรากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนั่นแหละ <laughs> คือวันนี้เนาะหลานน้องแฝดก็เกิดลูกเอ้ยพี่สาวของน้องแฝดก็เกิดลูกเนาะก็คือได้หลานผู้ชายเนาะทุกคนได้หลานผู้ชายก็โอ้ยเป็นตาชังเชียวเลยขี้ไห้อยู่น้อยหนึ่งเนาะ <laughs> แล้วเราก็ ตอนแลงๆมาเราก็เอาข้าวไปส่งเพิ่นเนาะเพราะว่าแม่อำเพิ่นมาแต่บ้านเนาะทุกคนมาแต่โรงสารคือน้องแฟดน่ะตอนพี่สาวจะเกิดลูกนะทุกคน คือบ่ได้บอกผู้ใดเลยได้ บอกแต่ผู้เพิ่นอยู่ข้างห้องเนาะไปส่งเครื่องนำน้องแฟดเพราะว่ามันดึกแล้วเป็นเวลา12โมงกลางคืนที่เพิ่นกำลังสิเกิดน่ะเพราะว่า ตอนไข้แรงๆยังกินข้าวนำกันอยู่กินข้าวนำกันอยู่แล้วบัดนี้ละ กินแล้วแล้วเพิ่นว่าท้องเพิ่นคับเพิ่นว่าสิมันคือสิแตกนี่แหละแน่นแฮงแล้วก็เลยว่าพากันไปโรงหมอเบิ่ง น้องเฟิร์นก็ว่าแล้วเอะใจคือสิเกิดเพิ่นว่าบ่ทันเกิดดอกเพราะว่าหมอนัดบ่ทันฮอดเดือนตอนแรกหมอนัดหั้นนะตอนไปฝากท้องเนาะหมอนัดหั้นว่าเดือน10วันที่24หรือ25เนาะจะคลอดแล้วบัดนี้เราไปกวดอีกรอบ2ก็คือเดือน9เนาะวันที่25ไปกวดเอ็กโกเบิ่งหั้นนะแล้วหมอก็นัดอีกว่าเลื่อนเดือนได้หมอก็เลื่อนเดือนว่าเป็นเดือน11ของวันที่4หมอนัดประมาณนี้เลยเนาะ แล้วเราก็ ถ้าฮอดมื้อนั้นพอแต่มาฮอดเดือน10เนาะทุกคนเดือน10วันที่2น้องก็ยอมเลยเนาะยอมแพ้ออกมา มื่นออกมามื่นตาบึ้งโลกแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้ก็คือน่าฮักตาสั่งเชียวเป็นหลานคนแรกของน้องแฝดเนาะ กะประมาณนี้เนาะทุกคน เราก็พากันไปส่งข้าวให้แม่แล้วก็กลับมาเนาะ เพราะว่าจะนอนเฝ้าพี่สาวหลายคนก็บ่ได้เพราะว่าเป็นห้องแคบเนาะ อีกอย่างก็คือเฮาบ่ได้อยู่ห้องผู้เดียวเนาะ ก็คือมีสองคนอยู่นำเนาะ ก็คือเพิ่นกับอาเฮออาอ้ายกับแม่นอนเฝ้าเนาะ น้องแฝดก็กลับมาเฮือนเนาะทุกคน นี่ โอ้ยแซ่บทุกคนเอ้ย หิวข้าวตอนเพิ่งกินแล้วบ่อยากเข้าว่าซั่นบัดมาแล้วหิวข้าว โอเคเด้อคลิปนี้น้องบอมน้องยูก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะส่วนน้องบอมหันมาก็คือปวดท้องเพิ่นว่า บ่ได้คลอดเด้อทุกคน เพิ่นปวดท้องก็คือเพิ่นปวดท้องอัน เจ็บท้องอันนั้นเนาะ เจ็บท้องถอกท้องเนาะ เพิ่นก็เลยว่าขอตัวบ่ทันได้ปิดคลิปนะ PFC เด้อบอก PFC ให้แน่เพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ขอตัวไปนอนเพิ่นว่านะเจ็บท้องปวดท้องถอกท้อง น้องแฟดก็โอเคเนาะทุกคนเฮาก็มาปิดมื้อนี้ก็มาเล่าเรื่องน้อยนึงให้ฟังเนาะหลานเกิดเด้มื้อนี้ก็ยิ้มแย้มได้แม่ก็มาแต่พุ่นแหละหลังจากที่โทรหาแม่เอ้ยเว้ายังบ่สุด หลังจากที่เกิดแล้วก็คือ ว่าจะโทรบอกแม่แล้วว่ามื้อสิเกิดลูกเนาะ ไข้3เซนแล้วว่าสิโทรบอกแม่ว่าสิพี่สาวสิเกิดลูกแล้วแต่พี่สาวบอกว่าอย่าโทรเลยเพราะว่าแม่หั้นน่ะมักโทรคันว่าโทรไปตอนดึกๆนะแม่หั้นมักจะ ตกใจเนาะทุกคนตกใจว่าคิดว่าเป็นหยังเพราะว่ามันดึกเด้เนาะมันดึกแล้วเพิ่นนอนแล้วอยู่ทางบ้านเพราะว่าทางบ้านหั้นน่ะเงียบแฮงตอนดึกๆมานะนอนหมดเลยแล้วก็เลยว่าพี่คลอดมาพี่แล้วจึงบอกเพิ่นเนาะคลอดตอน 5:10เนาะทุกคน โอเคเด้อเดี๋ยวน้องยูสิขอตัวลาไปก่อนเนาะอย่างใดก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูและครอบครัวสมาชิกตัวน้อยของเราเด้อเนาะ แล้วมาเบิ่งกันเนาะว่ามื้อใดสิได้ออกจากโรงพยาบาลเนาะเพราะว่า พาเบิ่งอาการเบิ่งพรุ่งนี้ถ้าแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกก็คือเพิ่นจะให้ออกมื้ออื่นเนาะถ้าว่าเป็นจังใดแล้วเพิ่นก็ให้นอนต่อถ้าว่า หลานบ่แข็งแรงนะเพราะว่าหลานน้องแฝดท่าน เกณฑ์ของน้ำหนักเนาะโรงพยาบาลเพิ่นให้ประมาณ2 โล 5แต่หลานของน้องแฝดได้แต่2 โล 1เนาะเป็นหยังคือบ่ให้เข้าเตาอบแม่นบ่ทุกคนก็คือน้องแฝดก็บ่ฮู้เนาะอันนี้ก็คือได้ยินเพิ่นมาเพิ่นว่าหลานหั้นน่ะแข็งแรงเนาะแข็งแรงแข็งแรงหลายทุกคนแข็งแรงปานเด็ก3 โล 8 3 โลพู้นแหละเพิ่นว่านะ อันบ่ถ้าเอาเข้าเตาอบก็ได้เพราะว่าแข็งแรงดีเพิ่นว่าซี้เนาะ เฮาก็เลยว่าบ่เป็นหยังเนาะทุกคน โอเคเนาะน้องยูสิขอตัวกินหมี่ก่อนเด้อเนาะตอนนี้สิเด้อขึ้นมาเต็มถ้วยนึงละ <laughs> ลาก่อนเด้อบ๊ายบาย